ผนังด้านหน้าพระประธานเขียนภาพชุดมารผจญ ภาพมารตอนบนเขียนเป็นภาพยักษ์ขี่ช้าง ขี่ราชสีห์โคชสีห์ถือของง้าว ถือดาบ ถือธนู เรียงลำดับมาเป็นแถว ใบหน้ายักษ์เขียนอย่างหน้ามนุษย์ แต่เขียนเส้นสีให้ดุร้าย ซึ่งน่าจะได้แนวคิดมาจากภาพจิตรกรรม วัดใหญ่สุวรรณาราม ส่วนภาพมารแถวล่าง เขียนเป็นภาพฝรั่งต่างชาติขี่ม้า ขี่เสือ ขี่วัว เหน็บมีดโต้ และภาพจีนไว้หางเปีย ขี่เสือ มีลูกชายนั่งซ้อนอยู่ข้างหลัง ซึ่งต่างก็โถมเข้าหาหมายประหัตประหารพระพุทธองค์ ร้อนถึงพระแม่ธรณี ต้องบีบน้ำออกจากมวยผมจนน้ำท่วมเหล่ามาร ท่าทางของแม่พระธรณี เส้นอ่อนพริ้วงามยิ่งนัก ภาพตอนนี้แบ่งเส้นไว้อย่างชัดเจน ด้านขวามือเป็นภาพพื้นดินเขียนด้วยสีส้มอมแดง ด้านซ้ายมือเป็นภาพน้ำท่วมเหล่ามารเขียนด้วยเส้นคลื่นสีครามน้ำเงิน เหล่ามารแสดงอาการหวาดกลัวต่างๆกัน บ้างว่ายน้ำหนีจระเข้หนีปลาฉลาม บ้างประนมมือเหนือศีรษะ บ้างถูกขบกัด ดูสับสนอึงคะนึง ภาพส่วนใหญ่ใช้สีส้ม และเน้นเส้นด้วยสีครามน้ำเงิน ช้างทรงของพญายักษ์เอี้ยวศีรษะกลับหลังเป็นการแสดงให้ทราบว่า ไม่เดินหน้าอีกต่อไป ภาพตอนบนเขียนภาพเทวดา และภาพดอกไม้ร่วงลงมา เป็นแถวด้านละ9แถว ในแต่ละแถวดอกร่วงลงมาต่างกันอีกด้วย ผนังด้านซ้ายพระประธาน เขียนภาพพระอดีตพุทธเจ้า4องค์ มีพระอัครสาวกนั่งประนมหัตถ์ข้างละองค์ เขียนยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์ องค์ทางตอนหน้าโบสถ์เป็นภาพล่าง ยังไม่ได้ลงสี ส่วนองค์มุมด้านหลังพระประธานก็ยังไม่ได้เขียนองค์พระพุทธเจ้า แต่เขียนพระสาวกไว้1องค์ ผนังด้านขวาพระประธาน เขียนแบบเดียวกับด้านซ้าย ซึ่งเขียนภาพเสร็จโดยตลอด เป็นห้องห้องเรียงต่อกัน จะสังเกตได้จากภาพฉัตร3ชั้น ปักกั้นอยู่ระหว่างห้อง พื้นที่ว่างตอนบนของผนังเขียนภาพดอกไม้ร่วง ภาพอดีตพระพุทธเจ้า ประทับนั่งสมาธิอยู่บนฐานปัด มีผ้าทิพย์ทอดยาวลงมา เป็นภาพดอกบัวกลีบซ้อนเรียงกันอย่างมีระเบียบ ด้านหลังพุทธองค์เป็นซุ้มเรือนแก้ว ออกเป็นเหลี่ยม เขียนลวดลาย และเขียนพุ่มใบโพธิ์ซ้อนอยู่ด้านหลังอีกชั้นหนึ่ง ภาพอดีตพระพุทธเจ้าพระวรกายเป็นสีเหลือง จีวร สีดินแดง พื้นหลังเป็นสีส้มพุ่มใบโพธิ์เน้นด้วยสีคราม น้ำเงิน ลวดลายฐานปัดเน้นด้วยสีครามน้ำเงินและสีดำ ซุ้มเรือนแก้วเน้นด้วยการสลับสีส่วนใหญ่เป็นสีส้มแดง ตัดเส้นด้วยสีครามน้ำเงินและดำ ภาพพระอัครสาวกด้านขวาของพระพุทธองค์ กายสีขาวนวล ด้านซ้ายสีส้มอมแดง จีวรลงด้วยสีน้ำตาล ภาพผนังตอนล่างส่วนใหญ่ลบเลือน ความชื้นทำให้หลุดล่อนเสียหายมาก ผนังด้านซ้ายมือ ยังเหลือให้เห็นเป็นภาพปราสาท ภาพเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และเห็นเจดีย์จุฬามณีหนึ่งห้อง ผนังด้านล่าง ด้านขวามือใกล้พระประธานเหลือให้เห็นเพียงตอนเดียวคือภาพมักกะลีผลหรือต้นนารีผล เป็นภาพร่างที่ยังลงสีไม่แล้วเสร็จ ต้นมักกะลีผลเป็นต้นไม้หิมพานต์ ออกลูกเป็นสตรี พวกวิทยาธรคนธรรพ์นักศิษย์นิยมเหาะมาเด็ดนารีผล ไปเชยชมเพียงชั่วคู่ชั่วยาม ซึ่งบางทีก็ถึงกับแย่งชิงฆ่ากัน ตายศพตกลงโคนต้นไม้ และก็จะมีฤาษีศักดิ์สิทธิ์ตั้งกองไฟคอยชุบชีวิตพวกเหล่านี้ ให้คืนชีพกลับไปสู่ถิ่นพำนักของตน ที่ใต้ต้นมักกะลีผลนี้มีจารึกเขียน เส้นดำไว้ด้วยอ่านได้ความว่ารศ120 ยกหอสวดมนต์ซึ่งตรงกับพ.ศ. 2445 ในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และรศ123 ยกช่อฟ้าซึ่งตรงกับพ.ศ. 2448 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเช่นเดียวกัน ภาพจิตรกรรมฝาผนังวัดนาพรมจึงน่าจะเขียนขึ้นตอนปลายสมัยรัชกาลที่ 5 คุณค่าของจิตรกรรมฝาผนัง วัดนาพรมจิตรกรรมภาพอดีตพระพุทธเจ้าและพระอัครสาวก กับภาพมารผจญ ให้ความรู้ทางด้านจิตรกรรมในลักษณะจิตรกรรมพื้นบ้านที่แสดงให้เห็นถึงฝีมือ ความบันดาลใจแนวคิดและแบบอย่างอิทธิพลของจิตรกรรมของช่างพื้นบ้านที่มีความสามารถสูงและลักษณะของการเขียนก็แสดงออกมาด้วยลักษณะของเส้นง่ายๆแต่มีความงามอย่างน่าชื่นชมยิ่ง ภาพมารผจญมีสัตว์แปลกๆสัตว์หิมพานต์ต่างๆซึ่งเป็นอิทธิพลศิลปะสมัยอยุธยา และเหนือสิ่งอื่นใดภาพจิตรกรรมฝาผนังวัดนาพรมแสดงให้เห็นถึงงาน ศิลปะด้วยแรงศรัทธาที่มีต่อศาสนาอย่างสูงส่งเป็นความมุ่งมั่นของช่างพื้นบ้านในอดีตที่จะให้จิตรกรรมเป็นสื่อน้อมนำจิตใจ คนไปสู่พระธรรมของพระพุทธศาสนา และสัจธรรมในที่สุด อาจารย์บัวไทยแจ่มจันทร์